อีสานนัวสวัสดีจ้าพี่น้อง กินหมกปลาค่ะ หมกปลากะเดิด ปลาขาวน้อยค่ะ ได้มาแต่ห้วยล่ะค่ะพี่น้อง เอามุ้งดักปลาไปใส่ได้ทั้งกุ้งปูปลาค่ะ กุ้งฝอยเด้อจ้า แล้วก็ปูนาค่ะ แล้วก็สิมีปลาหลายชนิดค่ะพี่น้อง ปลาตัวน้อยนี่ก็เอามาเฮ็ดหมกหม้อ หมกใบตอง มื้อนี้หมกใบตองค่ะ ก็เฮ็ดวิธีง่ายๆ ค่ะพี่น้อง ตำเครื่องก่อนค่ะ เครื่องหอม เครื่องแกงก็สิมีพริก หอม กระเทียม ตำใส่กันค่ะพี่น้อง ตำแหลกคักๆ ก็ได้ค่ะ ตามความชอบเด้อจ้า ส่วนผักที่ใส่ในหมกก็สิมีผักกะแยงค่ะ ผักกะแยงนา ต้นหอม ผักอีตู่ค่ะ แล้วก็เอาตะไคร้มาซอยเป็นแว่นน้อยๆ ใส่ค่ะพี่น้อง ให้มันหอมค่ะ นี่ค่ะ จะมีลูกโดดนำนิดนึงค่ะ เฮ็ดหมกเดียวค่ะ เฮ็ดหมกเดียวแบบใหญ่ๆ ไปเลยค่ะ มื้อนี้เฮ็ดห่อหมกปลาแบบบ่ได้นึ่งเด้อพี่น้อง เอาไปปิ้งหอมๆ เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดฟ้าวกินก็สินึ่งเนาะค่ะ นึ่งมันก็สุกไวกว่าค่ะ นี่ค่ะ ปลากะเดิด ปลาขาวน้อยค่ะ ล้างสะอาดแล้วก็เอาเครื่องลงไปค่ะ ต้นหอม ผักอีตู่ค่ะ ตะไคร้ซอย แล้วก็ผักกะแยงนาค่ะ แล้วก็เอาพริกที่ตำลงไปค่ะ มักเผ็ดก็ใส่ได้หลายไปเลยค่ะพี่น้อง ใส่เครื่องหอมครบแล้วก็ปรุงรสค่ะ เกลือ ชูรส ปลาร้า น้ำปลาเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> อันตอนใส่เครื่องปรุงนี่ ถ่ายแต่ตอนใส่เกลือค่ะพี่น้อง แต่ที่จริงก็ใส่สี่อย่างเด้อจ้า แล้วก็คนค่ะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันค่ะ ใบตองนี่ก็ลนไฟซะก่อนค่ะพี่น้อง คันซั้นมันสิแตกค่ะ ใบตองใบใหญ่ๆ ค่ะ เพราะว่าเฮ็ดหมกเดียว มื้อนี้กินหมกปลาแซ่บๆ ค่ะ กับตำแจ่วปลาแดกตอนใส่บักกอกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ห่อสองชั้นเลยจ้า ก็เอาปลาที่เราปรุงรสแล้วเนาะค่ะ ใส่เครื่องแล้วนี่มาเทใส่เลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ห่อค่ะ ห่อก็เอาไปปิ้งใส่เตาถ่านค่ะ ดังไฟไว้เรียบร้อยค่ะ ใบตองสิไหม้พู้นล่ะค่ะ จั่งสิสุกค่ะพี่น้อง ใบตองไหม้แต่ปลาบ่ไหม้เด้อจ้า มันสิหอม มันสิมีความหอมค่ะพี่น้อง ถ้าปิ้งกินเนี่ยค่ะ เฮ็ดห่อหมกแบบปิ้งมันจะหอม นี่ค่ะ เราก็เอาไปวางใส่เหล็กย่างค่ะ ปิ้งไปเรื่อยๆ พลิกไปค่ะ แล้วก็ระหว่างรอก็ตำแจ่วค่ะ ตำแจ่วบักกอกสูตรเก่าค่ะพี่น้อง พริกป่นค่ะ ต้นหอม ผักชีค่ะ ตำใส่กันให้แหลกให้ละเอียดค่ะ ให้มุ่นจ้ะ มีแต่ต้นหอมก็บ่แซ่บส่ำมีผักชีเด้อพี่น้อง มันต้องมีสองอย่างค่ะ แจ่วบักกอกแบบนี้กินกับปลานึ่งผักนึ่งก็แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง จ้ำกินปลาทอดปลาย่างได้เบิดค่ะ ตำแหลกแล้วก็ปรุงรสเนาะค่ะ ใส่ปลาร้าต่อนปลาแดกต่อนเรานี่ล่ะค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงจะมีน้ำปลา ชูรส เกลือเล็กน้อย แล้วก็บักกอกค่ะพี่น้อง บักกอกก็กะเอาค่ะ ถ้าเกิดมันบ่ค่อยส้มใส่สองหน่วยก็ได้ค่ะ ถ้าบ่มีบักกอกส่วนมากก็ใส่บักนาวพี่น้อง แซ่บคือกันค่ะ ตำให้มันเข้ากันค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง หอมๆ ค่ะ หอมนัวแซ่บค่ะ แจ่วสูตรนี้เนาะจ้า หมกปลากะกำลังสุกค่ะพี่น้อง ถ้าบ่มั่นใจว่าสุกหรือยังก็เอามาแกะเบิ่งก่อนค่ะ บ่สุกก็ปิ้งต่อเนาะค่ะ หอมขนาดค่ะ หมกหม้อ หมกใบตองนึ่ง หมกใบตองปิ้ง ได้เบิดค่ะพี่น้อง แซ่บนำกันเบิดค่ะ ได้ที่ละค่ะ แกะกินค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวคุ้ย ข้าวเหนียวจ้ำเนาะค่ะ แกล้มผักสดๆ ค่ะ เนี่ยค่ะ หอมค่ะพี่น้อง หอมแซ่บนัวค่ะ หมกปลาซิวก็เฮ็ดแบบเดียวกันเลยค่ะพี่น้อง พวกปลาน้อยๆ นี่ค่ะ มาจ้ะพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า สวัสดีค่ะ